พอใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีความแตกต่างที่ชัดเจนค่ะ ตั้งแต่สันจมูกไปถึงรูจมูกเลยค่ะ ปัญหาเดิมทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ ต้องคอยแต่งรูปบีบรูปตลอดเลยค่ะ พอได้มาแก้ปุ๊บก็รู้สึกว่ามีใบหน้าที่เป๊ะขึ้น แต่งรูปก็น้อยมากนะคะ ไปทางไหนก็มีคนชมมีคนทักค่ะว่าสวยขึ้น คุณหมอก็จะมีวิธีการพูดคุยนะคะ แล้วก็ถามปัญหาของเราว่าเรามีความต้องการแบบไหนอยากได้ยังไงนะคะ คุณหมอก็แก้โดยเป็นเทคนิค Mini Open นะคะ แล้วก็ทำให้เป็น สโลปปลายพุ่งค่ะ มีความเชิดโด่งพุ่งนะคะ แล้วก็มีรูจมูกที่เท่ากันมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลอยู่นะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องลังเลหรือกังวลเลยนะคะ ตัดสินใจมาที่เลอลักษณ์ได้เลยค่ะ